ข้าวหอมนั่งทำอะไรคะ หนูนั่งทำอะไรคะลูก นอนเล่น อันนี้เป็นที่นอนเล่นของข้าวหอมนะคะ เบาะเก่าๆอันนี้นะคะ เนี่ย แม่ซักเบาะนะ ไม่ ไม่ใช่แม่ไม่ซักนะคะ แต่ว่าเบาะเนี่ยเขาเก่ามาก ซักตากอย่างดีทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่ว่าจะทิ้งก็ไม่ใช่ไง เพราะว่าข้าวหอมชอบนะคะ ส่วนเบาะอันเนี้ยข้าวหอมก็ชอบเช่นกันนะคะ แต่ว่าจะชอบแข็งๆมากกว่า คืออันเนี้ยนะคะ เขาจะชอบมานอนตรงนี้เมื่อตอนกลางวันนะคะ พอเอ่อ หิ้งพระ ห้องพระนะคะ ไม่ร้อนก็จะขึ้นไปหาห้องพระ เดี๋ยวเย็นๆเขาก็จะขึ้นมาที่ห้องพระแล้วนะคะ รับทองทำอะไรคะ เดี๋ยวแม่แปนไปดูรับทอง ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ รับทองทำอะไรคะ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกค่ะ แม่เปิดประตูให้ก็ไม่เข้าหรอกค่ะ มาแอบดูเฉยๆ อืม ไม่ต้องจับมือแน่แม่เนี่ยเขาจะจับมือแม่แน่นนะคะ ฝรั่งหาที่นอนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะย่องไปดูฝรั่ง ฝรั่งก็ชอบไปห้องพระนะคะ ฝรั่งที่เป็น เท่าแก่เนี้ยนะคะ ชอบห้องพระ เท่าแก่น้อยก็ชอบทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ไม่มีอะไรที่เท่าแก่น้อยไม่เคยชอบเลยนะคะ เล่นทุกสิ่งอย่างในโลกใบนี้ ไม่กลัวใครทั้งสิ้น คิดว่าตัวเองคือเจ้าของบ้าน ไหนหาแม่สิ เดี๋ยวแม่คงจะต้องเอ่อ เดี๋ยวหมดจากเรื่องเสือเล็ก เลิกกังวลเรื่องเสือเล็กสักพักหนึ่ง เดี๋ยวแม่คงจะต้องพาข้าวหอมไปหาคุณหมอท่านนี้นะคะ เพราะว่าท่านโอเคมากเลย เดี๋ยวจะพาไปหาคุณหมอ แล้วก็คงจะ ถามคุณหมอว่าเดี๋ยวแม่จะฉีดวัคซีนนะคะ ให้กับ ข้าวหอมนะคะ ว่าข้าวหอมยังไม่เคยฉีดวัคซีนเลยนะคะ เพราะด้วยร่างกายของข้าวหอมแม่ก็กลัวว่า อันนี้คือแม่ก็ไม่มีความรู้เนาะ แม่ก็ไม่รู้ว่าการฉีดวัคซีนจะเป็นอันตรายต่อข้าวหอมหรือเปล่า เพราะว่าระบบประสาทข้าวหอมไม่ไม่โอเคไง แม่ก็เลยกลัวไปเอง อันนี้คือแม่กลัวไปเองนะคะ เดี๋ยวแม่คงจะต้องพาข้าวหอมไปฉีดวัคซีน พาไปพบคุณหมอ คงไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆแล้วนะคะ เพราะว่าแม่คิดว่าการไปโรงพยาบาลใหญ่ๆคงไม่ได้จำเป็นมากมาย เดี๋ยวให้คุณหมอเช็คร่างกายให้ข้าวหอมอีกทีหนึ่ง น่า น่าจะโอเคกว่า ข้าวหอมน่ารักเห็นไหมคะ วันนี้เราได้เห็นสัดส่วนของข้าวหอมเต็มๆ ไม่ได้กัดแม่นะ เอฟ ซี เนี่ย เขาเล่นกับแม่ เดี๋ยวเขาก็เลียแม่ ข้าวหอมเป็นเด็กน่ารัก เขารู้ว่าอันนี้มือแม่นะ เขาไม่ได้กัดนะ เขาเล่นกับแม่ เนี่ยมือเขาก็จะจิกแม่อยู่แบบนี้ อ้วน อ้วนมาก เดี๋ยวฉีดวัคซีนครบหรือยังไง เดี๋ยวให้คุณหมอ plan มาว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วข้าวหอมจะต้องทำหมันไหมหรือยังไง เป็นยังไงบ้าง แม่ก็คงต้องทำตาม step นั้นไป แต่คงจะไม่ได้พาไปโรงพยาบาลใหญ่นะคะ เรื่องตรวจเลือดเดี๋ยวก็ไปปรึกษาคุณหมออีกทีนึงว่าจะตรวจเลือดในลักษณะนี้เพื่อดูเม็ดเลือดขาวว่า ลดลงไหมนะคะ จากที่เคยสูงสูง นะคะ มีการอักเสบตรงไหน ค่ะค่ะ เล่นกับแม่ เล่นกับใครก็ไม่ได้ มองตามองไม่เห็นเนาะ เล่นกับใครก็ไม่เป็น เล่นกับแม่ดีที่สุดในโลก ไปไหนคะ ตุ๊กตาจ๋าอะตุ๊กตาจ๋าอยู่ไหน ตุ๊กตาจ๋าอยู่นี่ อ๋อ ตุ๊กตาจ๋าอยู่นี่ อ่ะรักไหมล่ะ รักตุ๊กตาจ๋าไหม รักไหม มือมองมือแม่นะคะเนี่ย อ่ะ มาเข่งเข่งลูก ตึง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  อากาศไม่ให้กัดเอาไหม ลงละ จะลงเล่นละ จะเล่นมือแม่ วันนี้ก็ให้คลิปข้าวหอมตอนกลางวันเนาะ วันนี้ฝนตกนะคะ เอฟ ซี ข้าวหอมจะกินอะไรกินไม่ได้ค่ะ อันนั้นกินไม่ได้นะคะ คลิปสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปดูที่บนห้องพระได้ยินเสียงตึงๆ สงสัยคุณนายเท่าแก่เนี้ยจะทำเก้าอี้ไหว้พระล้มประจำเลยค่ะคนเนี้ย ไม่รู้ไปวุ่นวายอยู่กับ ห้องพระหรือยังไง ห้องพระบ้านแม่เป็นจุดศูนย์รวมศูนย์รวมเขาเรียกว่าขอโทษค่ะ จุดศูนย์รวมแมวนะคะ แมวผู้หญิงชอบขึ้นไป สงสัยจะไปบวชชีกัน <laughs> เดี๋ยวแม่ขออนุญาตขึ้นไปดูห้องพระก่อนนะคะ ชอบเหลือเกินแมวผู้หญิงเนี่ยบ้านเนี้ย